สวัสดีครับมื้อนี้ได้เนื้อติดมันงามๆมาพี่น้องมื้อนี้สิมาก้อยนะครับเนาะสิมาซอยซอยซอยตามใจชอบเนี่ยพี่น้องซอยเนื้อแบบลักษณะนี้ก่อนแล้วก็มาซอยเป็นตอนน้อยๆครับพี่น้องตอนใหญ่ตอนน้อยแล้วแต่มักนะครับเนาะซอยประมาณนี้นะครับเนาะก็เลยมาใส่เครื่องปรุงนะครับเนาะพริกข้าวคั่วคือเก่าล่ะครับผมใส่ดีสดดีแท้ใส่ผักลงไปเลือดนิดนึงครับผมคนๆเรียบร้อยครับผม
ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับมื้อนี้อยู่กับผมครับโยพาแซ่บคือเก่ากับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นำเป็นเสนอเมนูก้อยเนื้อติดมันพี่น้องบ่แม่นเนื้อเสือเด้ครับบ่แม่นเสือของไห้เด้เป็นเนื้อติดมันครับเนื้อติดมันสวยๆเลยครับผมพร้อมตับยอนนะครับนะมีตับยอนมาพร้อมมื้อนี้ผัก มากมายครับผมผักสดมื้อนี้มีบัก พริกหวานนะผมครับพริกหวานแล้วก็มีถั่วแก้วเนาะพี่น้อง ถั่วแก้วเพิ่มความแซ่บนะครับเนาะแล้วมีบักมะระขี้นกนะครับข้าวเหนียวกล้องข้าวหน่อยคือเก่าครับผมหนึ่งมันห่อน มามาพี่น้อง โอ้อะไรห้างครับคำแรกแห่งมันจะแซ่บกันครับ อ้าว ล่มพี่น้อง มาพี่น้องมา กินย่ามได้แซ่บย่ามนั่นแต่ว่าก้อยมื้อนี้เป็นได้ก้อยเนื้อติดมัน แซ่บครับ กินย่ามได้แซ่บมันไหนดีครับแต่ขออย่าตั้งมาทางนี้นะครับเด้อ มันพลอยอย่างดีพี่น้อง ถ้าเนื้อเสือมันหยวกเหนียวๆนะครับเนาะ ผมตายบ่เหลืองคือเอาครับ ติดมันแซ่บๆพี่น้อง พี่น้องคนอาจจะบ่เข้าใจนะครับนะว่ามันงัวกับไขงัวมันคือกันบ่บ่บ่คือเลยครับ คนละอย่างครับไขกับส่วนหนึ่งมันกับส่วนหนึ่งครับนี่ ติดมันมันสิบ่ค่อยมีทุกตัวครับเป็นมีบางตัว บางตัวก็มีน้อยครับ อืมพี่น้องลืมบอก มาเคี้ยวหน่อยครับ มุดตะมุดนี่มีอย่างเดียว อืมย่างกรอบ อืม มันหน่วยๆอย่างเดียว พบพอบรรยากาศที่สวนคือเก่าเลยพี่น้อง ลมเนี่ยเอาเนี่ยให้เขา อืม เจียวอวดตัวพี่น้อง คนนะครับเนาะ อื้อหือ คักขนาดครับ สุดยอดทีเดียว เนื้อจะสดนะครับเนาะติดมันสดๆเลย กันเขาตู้เย็นแล้วมันจะเป็นอีกไร่ไร่หนึ่งนะครับเนาะ ปีแนวหนึ่ง โอ้ยมันก็ไหลพี่น้อง มันมากมาก เฮ็ดจริงเฮ็ดจังครับ อืมหวาน มีงานอยู่ไกลนะพี่น้อง เชียงปลาเทียน งานในหมู่บ้านนะครับ อยู่สวนนี่ก็ติดถนนดำครับผมแล้วก็ บ่ไกลจากบ้านปานใด เสียงโนเสียงหน้าสิหลายเนี่ยครับ รบกวนเนี่ยขอตรวจขอไฟนะครับเนาะ มันเป็นถนนดำ <laughs> ติดมันนุ่มๆครับพี่น้อง นุ่มครับ เสือมันสีจะเป็นเหนียวนะครับเนาะ เหนียวแน่ครับแต่กับมันคือกัน เสือร้องไห้ บาดเท้าเอิ่นบักเผา เสือร้องไห้มันจะมีสองสันพี่น้องสามสัน สันแรกที่เป็น หนุ่มๆเนี่ยครับแต่หางเหนียว สันสองที่เป็นเนื้อครับสันในในอีหลีที่เป็นแกนแกนพี่น้อง หมูหันแล้วมันแสบกว่าหมูแกนแกน <laughs> แต่หนึ่งเหนียวครับแข็งเขียวดีๆเนี่ยยำง่ายเลยครับเป็นเขียวผู้ใดเขียวดีๆ แต่มันเนี่ยครับ มันคือกับข้าวล่ะ อืม อืม ฮ้อนพี่น้อง เฮ็ดแตกเฮ็ดแตก โอ้ย ขนาดลมเลยครับเนี่ย เอ้านะครับเนาะ ที่แล้วว่าจีนี้ไปหาเหรียญน้ำครับ <laughs> ฮ้อนแฮง ไปหาเหรียญน้ำ แถวมุ่นครับ อืม ยอดพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ ครับผมคลิปนี้ก็ได้ขอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิขออำลาพาจากพี่น้องพี่ก่อนนะครับเนาะสำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้โยพาแซ่บไปนำคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินหมูม่ามเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันครับผม ขอบคุณที่เกียรติที่มาติดตามรับชมครับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ